เหมี่ยวรู้โลกรู้มากับอันนี้ มันคือบอร์ดวิดพื้น แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ได้ซื้อเองด้วยนะคะ กล้องซื้อมานะเขาบอกว่ามันเป็นการช่วยทำให้ท่าวิดพื้นเราดีขึ้น ดียังไงนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมมันจะมีสีแดงนะเป็นเกี่ยวกับ shoulder นะคะ แล้วก็สีเขียว
จะเป็น อ่านว่าอะไรนั่นแหละ
ก็คือแต่ละสีอะค่ะ มันจะช่วยแต่ละอย่างเวลาเราใช้เราก็จะดึงอันนี้ออกมา ถ้าเราอยากได้ไหล่เนาะเราก็จะวางไปตรงจุดสีแดงนี้ สองฝั่งนะคะ แล้วเราก็วิดพื้นไป ถ้าวิดพื้นเรามันก็จะไม่เพี้ยน เดี๋ยวเมียวจะมาลองดูกันนะคะ เพราะว่าหารีวิวและยังไม่มีเห็นผู้หญิงใช้บอร์ดนี้เลยอะลองดูถ้ามัน work นะคะ แล้วใครที่เป็นสายแบบ health อยากออกกำลังกายก็ลองไปจัดกันดูนะคะ ไปใครที่อยากจะ body weight นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าท่าที่ตัวเองทำถูกไหมเดี๋ยวว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ work นะ เพราะเมื่อกี้เราก็แขนสั่นพอสมควรนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันก็ได้การจัดท่าที่ถูกต้อง แล้วแขนเรามันจะถูกล็อกไปกับอันนี้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะมีหลายแบบมากเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ที่กล้องซื้อมา มันเป็นแบบ basic เท่านั้นเอง ถ้าเกิดใครที่แบบว่าวิดพื้นจนชินแล้ว หรือว่า bodyweight จนแบบว่ากล้ามแน่นสามารถแบบพลิกแพลงได้หลายท่า หรือว่าอยากได้กล้ามเนื้อส่วนอื่นๆนะคะ ก็ลองไปดูเนาะ มันจะมีแบบ รูมันจะไม่ใช่แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็ถือว่าอันนี้ work อยู่นะคะ ก็ไปลองเล่นกันดูนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้มาแล้วค่ะ สั้นๆแป๊บเดียวไปแล้ว